สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันอยุทงคือเก้ายามมะแรง
จ้าพี่น้อง
<laughs> มาใส่ปุ๋ยพี่น้องใส่ปุ๋ยของให้คุณยายโอ้หากันแล้ว เบิ่งคุณยายอัน ตอนนั้นมักนาวพี่น้องจ้าออกละ ออกรากแล้วค่ะมะนาวคุณยาย ตอนแซมพี่น้องเบิ่งนี่ นี่ ออกละ ตอนแซมต้นที่มันตายจ้ะพี่น้องจ้าตอนเอาของเจ้าของนี่ละผู้ มีหน่วยนำ ออกรากแล้ว ออกระเบาตัวนี้ ตอนมะนาวออกกิ่งแล้วจะเอาไปแซมต้นที่มันตายพี่น้อง ตัวนี้ออกรากระบอกหมุนไปหมุนมาพันรากมันหักเลยเนาะพี่น้อง รากมันยังอ่อนอยู่เลย หมุนไม่ได้หรอก มันก็ออกแล้วพี่น้องจ๋า ออกหากแล้วมันพัดใบละ มันยังบ่เห็น มันยังบ่เห็นหากมันออกมา
ดูน้ำแข็งเปิดให้หน่อยเปิดดูให้หน่อย
มันผัดใบแล้ว น้ำแข็งไม่มีหรอกลูกสาวไปดูดอกไม้เบโจ้ไป
ดูให้หน่อย
โอ้ยนอ บอกว่าน้ำแข็งไม่มีน้ำถังน้ำแข็งตั้งแต่แขกมาสวนคุณยายนู่นแม่ยังไม่ได้ไปส่งเขาเลย
ให้เขา
ไปเดินไปเดิน
อันนี้
ดูพาป้าลุงดูไอ้นี่นี่คุณยายตอน อันนี้ก็ไม่มีเพราะว่าแม่จ๋าไม่ได้เอาน้ำแข็งลงนี่ไง ไปดูดอกไม้เบโจ้ดอกไม้เบโจ้ออกวันนี้
อยากที่เธอเลี้ยงไป
ไม่ขี่เดินไปพาป้าลุงเดินไป
อุ้ม
เอาอุ้มได้ไงแม่จ๋าพาป้าลุงเดินดูสวัสดียัง สวัสดีค่ะ น้องนรินทร์พาเดินชมสวนคุณยายค่ะ ไปกันเลย โอเค ดอกไม้นาฝนงามงามพี่น้องจ๋า เดินชมสวนยามแมลงมาใส่ปุ๋ยพี่น้องจ๋าใส่ปุ๋ยสวน ใส่ปุ๋ยทุเรียนใส่ปุ๋ยฝรั่งใส่ปุ๋ยดอกไม้มื้อนี้ก็ตัดดอกไม้ไปขายได้มื้อนี้
กัดมือยุงกัดมาน้อย
วันโกนวันโกน
กัดมาน้อย
ตียุงให้หมาละพวก <laughs> ตียุงให้อีกะปิขนมป่าละ ไปเดิน
น้อยเดิน ไม่ผิดน้ำไปอยู่จัง
ใส่ปุ๋ยหมดละพี่น้องแถวนี้นะแปลงโยนปุ๋ยลงไปหมดแล้ว ใส่ปุ๋ยของให้คุณยายรื้อฟื้นมันก่อน มันอิ่มน้ำเหลือเกิน หน้าฝนพี่น้องจ้าของมันก็เลย ไปตาม ฝนละ มันอิ่มฝนพด
ไม่เป็นเพื่อนกันแล้ว
ไปเบิ่งดอกไม้เบโจวันนี้เบโจตัดดอกไม้หรือเปล่า ไปพี่น้องจ้านางเล่น
ปิดหน้าปลาดูก็ไม่ชื่อ
เดินเก็บบรรยากาศรอบ
ดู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 
ๆคุณยายปลูกหมักถั่วได้นี่เนาะ
ไม่เจอทำไม ไปบ้าน
เออดูนี่ คุณยายปลูกมะถั่วปีขึ้นแล้วพี่น้องจ๋า ต้นมะถั่วปี ไปดิเดินดินี่ไง
ไม่ตามไปอ่ะ
เดี๋ยวมันก็ตามมา
ไม่รถมา
โอ้ยไม่มีรถหรอกตาตัดหญ้าเสียงเครื่องตาตัดหญ้า เสียงหมักกะลิงควายป้องแป้งป้องแป้ง ดอกไม้เบโจงามงามพี่น้องเลยนะแปลงสิพาไปเบิ่ง ผู้ใดอยากปลูกผู้ใดอยากได้ดอกดาวเรืองเด้อจ้า
มันให้มันตามมาแล้ว
ดอกไม้เต็มเลยเห็ดบลักออกบ่เก็บเห็ดกับน้องนลินนี่ อย่าเข้าไปนะเบโจไม่อยู่นี่มาดูดอกไม้ทางนี้นี่
ไปไหนอ่ะ
เบโจไปตลาด อ๋อเบโจเพิ่นลงดอกไม้ใหม่ได้นี่เนาะ เบโจลงดอกไม้ใหม่แล้ว
เคยเอาไป
อย่าเข้าไปทางนั้นเดี๋ยวเหยียบดอกต้นดอกไม้นี่ตามตูดแม่มา เดี๋ยวเหยียบดอกไม้อีกะปิน้ำปลาเบ
ห่วงยาง
เบิ้งเห็นไหมมันมาด้วยนะเห็นไหม
แม่น้องไม่รู้เจอหาย
ดอกไม้เบโจกำลังงามหากระคืนใหม่พี่น้องจ้า
นี่
ดอกดาวเรืองพันนะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เออ
แม่มีทางออกด้วย
มีเอง โอ้ยเบโจยังไม่ได้ตัดอันนี้เบโจยังไม่ได้ตัดดอกแรกเลย
ออกด้วย
อ๋อตัดล่ะ นี่ไงเบโจตัดไปแล้วดอกแรกดอกกลางมัน ยังบ่ใหญ่เต็มทีพี่น้องจ๋า
ไปเดินเรื่องทางโน้น
เออเดินเออเดินคนละข้าง มันยังบ่ใหญ่เต็มทีบ้าง
ไม่ช่วยมาก
ชัวอย่าไปจับของเบโจนะ
อยากจับไม้อ่ะ
เออจับไม้ได้เฉยๆ
อยากจับไม้
เออมันยังบ่ใหญ่พี่น้องจ้าหากระดอกน้อยๆหนึ่ง
มา
ดอกน้อยๆมันยังไม่ใหญ่เต็มที่เลยเบโจตัดไปแล้ว ดอกใหญ่เบโจตัดไปละ
ไม่ลงไม้ แม่ก็ปิดหน้าปลา ปิดหน้าปลาล่ะ
กะปิน้ำปลาออกกลับบ้านเลย
กลับบ้านเลย
ปลาดอกไม้เบโจดกดกกำลังสิงโอ้มีแต่ดอกน้อยๆเต็มไปหมดเลย
จะดอกน้อยๆแม่นอนปลาตามมา
ไหนนลินจ๋า นลินจ๋า นลินนลินสวยจังเลย ดอกไม้เบโจงามงามพี่น้องมันทะยังใหญ่บ่เต็มที
ไม่จับไม่ได้
ดอกไม้สวยจังเลย เบิ่งผู้เพื่อมันเสียนะผู้พี่น้องจ๋าข้างในเกสรมาข้างในยังแน่นตึบอยู่เลย
ไม่อยากไปเซเว่น
ดอกไม้พันธุ์ใหญ่
ปลาหายไปไหนอ่ะ
อันนี้โบแมนดอกไม้ธรรมศาสตร์คือของยายแต่อันนี้ดอกไม้พันธุ์ ซื้อเมล็ดพันธุ์เมล็ดละ2 บาท พี่น้องซื้อต้นละ2 บาทผลเด้อจ้า
มันจะปิดเรื่องมาเล่น
ซื้อต้นละ2 บาทเลย
ถึงแล้ว
ดอกละบาทได้พี่น้องดอกแรกมันฮะ ดอกละบาท2 บาทผู้ทำมันแพงฮะ
ไอ้ถึงแล้ว
ดอกละบาท 2 บาทเลยดอกแรกมันมีเบอร์1เบอร์2เบอร์3
ไม่ ถึงกอดกัน แม่บอ แม่บอ แม่บอ
จ้า วายบอยายโจ้ตัวใหญ่เลย
แม่มันมอง
<laughs> มันมองนลินมันไม่เคยเห็นนลิน
มันเป็นที่สอง
<laughs> เหม็นขี้ตม แม่โจไปตลาดบ่ ควายมอ
แม่ แม่ตามไปเลย
หมูเบโจอยู่ทางนี้ลูกเมหมูเบโจอยู่ทางนี้ มาเร็วๆนู่นออกทางนี้เลยออกไปสวนเราเลย นี่ไงคอกหมูเบโจอยู่ตรงนี้ อ้อมพี่น้องอ้อมออกพี่เลยกลับบ้านพอดีเลย
ตัวนี้ก็ไม่มี
วายหมูอุดอุดเอ้ยมี
ตัวนี้ก็ไม่มีอ่ะ
นี่ไงมันมาอยู่คอกนี้หมดไง หมูป่าหมูดำ มันยังไม่คลอดลูกเลย
ยังไม่คลอดลูกเลย
เออสี่ตัว ไว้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  นั่นนั่น <laughs> หมูอุดอุด
มันตัวเล็กอ่ะ
เออน่ารักไหม
น่ารัก
น่า
เมียนินจับมันร้อย มาเร็ว ปิดน้ำปลามาด้วย มัน หมูตัวเล็กมานี่ มา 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 อะไรบอก
โบกโบกมาหาพี่นรินทร์หน่อย
มาหาพี่ลินหน่อย
พี่นรินทร์อยากจับ
พี่ลินอยากจับ
น่ารักเหลือเกิน
น่ารักเหลือเกินมันเรียบลิ้นออกมา
<laughs> เห็นไหมมันไม่ดื้อเลยมันกลัวพี่นรินทร์
มันหาพี่ลินแล้ว มาเร็ว มาเดินใกล้ๆเลยมาเนอะมาใกล้ๆเลยมา มาเร็ว มาเร็ว
ไปเดินมา
มาเร็ว
ว้ายมีผักกระเฉดด้วย
มาเร็ว
มันกลัวลูกมันไม่มาหรอกโอ้ยผักกระเฉดเต็ม ผักกระเฉดเต็มเลย เบิ้งผู้บวบเบโจ บวบเบโจค้างหักหมดแล้วมาทางนี้ลูกมา เดินไปบ้านเราหนุนดูดิเนี่ย ค้างบวบเบโจพังหมดแล้วไปนี่เดินไปบ้านเราทางนี้ ไม่ไปทางนู้นมันรกมันไปไม่ได้นี่ไปทางบ้านเรานี่มา
จะอุ้ม
เอาอุ้มได้ไงแม่จ๋าพาป้าลุงเดินป่าแล้วเนี่ย มา
มันล้ม
มันรกเองมาดูเห็ดนี่มีเห็ดไหม ไปบ้านเราดีกว่า
มี เห็ด มีเห็ดด้วย
เออเห็ดไม่ออกมันนั่นไปมันชื้นไป
ด้วย
ว้ายข้าวใครเนี่ยสวยจังเลย
สวยจังเลย
เป็นกอกอเลย ข้าวเบโจ
ข้าวเบโจ
ข้าวเบโจงามงาม
ข้าวเบโจ
เออมา
ไอ้ไม่ใช่ดอกไม้นะ
อันนี้ข้าวพี่นโม
อันนี้ข้าวพี่นโม
เออ ไปบ้านกันดีกว่าจ้ามาถึงบ้านแล้ว มาถึงเถียงคุณยายแล้วจ้า อ้อมผูออกผีพี่น้องจ้า ย่างเล่นกับน้องนลิน เดินเล่นกับน้องนลินเบื้องพักอันนี้ กอหน่อไม้บงหวานคุณยายแตกเต็กพี่น้องเบื้องผู้ เบื้องผู้ ออกออมก่อหนึ่งผู้ประดุดประลิดอยู่ หน่อไม้บงหวานคุณยาย ออกเต็มเลยนู่น แตกเต็มเลยพี่น้องจ๋าหน่อไม้บงหวานคุณยายก่อนี่แห้งหน่อใหญ่พี่น้องจ๋าเบิ้งผู้ หน่อไม้บงหวาน หน่อไม้บงหวานก่อนี้ยิ่งหน่อใหญ่ๆเลย ไปพี่น้องน้องนลินจะกลับบ้านล่ะ ไปลูกไปออกไป มีแตะก่อนหน่อไม้อันได้แถวนี่ น้องนลินอยากกลับบ้านแล้วค่ะ ออกมาดนละพี่น้องเพิ่นอยากเมื่อละ เอ้ยเพิ่นมาแต่โรงเรียนละมา เอาหน่อไม้มาแกงบ่หนูจะกินแกงหน่อไม้ไหมลูก
มันมด
กินแกงหน่อไม้ไหม
กิน
ไปเอาหน่อไม้ไปแกงเนาะ โอเคไหม ไปตัดหน่อไม้ไปแกงกันดีกว่า
ไม่ตัด
ไปเอาหน่อไม้กันเลยขี่ซาเล้งไปแล้วก็กลับบ้านเลยโอเคไหมคะ โอเคค่ะ ขี่ซาเล้งไปเอาหน่อไม้บ้านตาเลยค่ะ ฮะ แป๊บเดียว เป็ดมีหลายรุ่นนี่ นี่เป็ดเนี่ย เดี๋ยวแม่จ๋าเอาหน่อไม้หน่อเดียวก่อน ถ้ารอแป๊บหนึ่ง เอาหน่อไม้มาแกงจักหน่อก่อนพี่น้อง แกงแลง เอาหน่อไหนหน่อ หน่อนี่บ่ หน่อนี่เนาะ หน่อนี่ล่ะ ว้าย อ๋อ พี่สังคืออ่อนแท้ พอ อันเดียว เอาอันเดียวพอแล้ว หน่อเบ้อเร่อ แกงเย็นนี้ น้าแป้งก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย